ถ้าเรามองถึงอนาคตเราจะไม่รู้เจอกันอีกเมื่อไหร่อีกนะจะได้เจอหรือเปล่าด้วยซ้ำไป
รายการนี้ เขาจะเอาเก็บไว้ ในวันที่แม่กับพ่อไม่อยู่
พอออกจากสีชนเนี่ยต้องการทำเวลาแล้วเพื่อที่จะไปให้ถึงตรังสตูลอะไรเงี้ยไปถึงตรังก่อนถึงตรังแม่แม่เขามีเพื่อนอยู่เขาก็บอกว่าไปไปไปแวะชิมน้ำหวาน ชันรงค์อะไรเนี่ย ที่สวนหน่อยว่า
พี่อยากมาเห็นตัวอะไรนะเลี้ยงชันโรงมันเป็นยังไงเอาทำน้ำหวานเหรอ
ตัวชันโรงเลี้ยงเพื่อเอาเก็บน้ำหวานเขาครับ
เก็บน้ำหวาน
ตัวมันเล็กนิดเดียวครับ
กัดไหมแบบผึ้งไหม
มันกัดแต่ว่ามันไม่มีเหล็กใน
ต่อยไหม
<laughs> อันนี้ให้พกอาวุธก่อนครับ
แกงสเตอร์ อ่าพกอาวุธ
คนละหนึ่งหลอด
ครับ ได้เลยครับ
อ่า เดี๋ยวเรามาทางนี้เลยครับ
นี่
อ่า
อ๋อไม่ไม่เคยเห็นใช่ไหมครับ
ไม่เคยไม่
อ่า
อ๋อนี่นี่
เคย
อันนี้จะเป็นรังเขานะครับ
อย่างนี้
แล้วทีนี้เนี่ย
อ๋อ
นี่ตัวแค่นี้
เขา เขาจะเก็บน้ำหวานอยู่ตรงนี้ฮะ น้ำหวานเขาจะอยู่ในถ้วย อันไหนถ้วยเต็มเนี่ยเขาจะปิด ลองดูดดูดแรงๆเลย จิ้มลึกๆ
เฮ้ยอร่อย
อร่อย
ช่วงแรกที่ดูดเข้าปากอ่ะใจอ่ะคิดว่าเอ้ยมันก็หวานตามปกติเหมือนน้ำผึ้งปรากฏเอ้ยมันอมเปรี้ยวอ่ะมันเหมือนแบบน้ำผึ้งใส่มะนาวอ่ะเอ้ยรสชาติดีดีมากติดใจ
ไหนไหนขอชิมด้วย
<laughs> ก็ชิม
ชิมด้วยชิมด้วยโอ้โห
เอา จิ้มลงไปลึกๆครับ
อร่อยลึกๆลึกๆแล้วมันอมเปรี้ยวๆอร่อยอ่ะ
ถ้าหยอดน้ำแข็งไว้สักก้อนหรือสองก้อนเนี่ยนะเป็น welcome drink ที่ดีมากเลยอ่ะ
พ่อเลี้ยงไว้บ้านสักลังไหมล่ะเพราะดูอร่อยเหมือนกันนะ
แล้วไปกินข้าวที่ร้านข้าวแกงคนพื้นที่เขาจะรู้ว่าร้านไหนอร่อยอะไรเงี้ยเพราะแม่เชื่อว่าเนี่ยถ้าแม่กับพ่อมาเดินทางมาเองเนี่ย ส่วนมากแล้วเราก็จะเปิด Google นะถามหาว่ามาถึงที่นี่แล้วกินอะไรดี คือมันไม่มีหรอกร้านข้าวแกงแบบนี้
กินได้ไหมรสจากบ้าน
อร่อยค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยอร่อย
น้ำพริกอร่อยมากพี่ว่าน
อ่า นี่ไง
คือด้วยความที่เรามีเพื่อนมีญาติอยู่เนี่ย เวลาไม่ได้เจอกันเนี่ยมันก็คิดถึงแหละต่อให้สมัยเนี้ยเทคโนโลยีมันดีอ่ะไลน์คุยกันก็ได้ FaceTime ก็ได้แต่ว่าถ้ามาเจอเองอ่ะความสัมพันธ์ที่เราเคยรู้จักกันมามันมันไม่ได้จางหายเลยถึงจะได้แค่กินข้าวมื้อเดียวอยู่แค่ไม่กี่ชั่วโมงมันก็มีความสุข
อ้าว เข้าสตูลแล้วนะ สตูลสงบสะอาด ธรรมชาติบริสุทธิ์
ฝนไม่ตกมาตลอดพอเข้าสตูลเท่านั้น
ยับ
เรามาถึงสตูลประมาณสักห้าโมงเย็นเราเข้าไปที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตราซึ่งเอาจริงแม่มาสตูลตั้งหลายทีแล้วแต่แม่ยังไม่เคยมาอุทยานอันนี้เลยไปนู่นไปลีเป๊ะไปอุทยานตะลุเตาไปโอ่งเกาะไข่เกาะหินงามไปซะไกลลิบเลยแต่ว่าใกล้ๆเนี้ยไม่ได้ไม่ไม่เคยไปเลยเรากำลังจะข้ามเข้าไปที่สะพานข้ามกาลเวลาทำไมเขาถึงใช้คำว่าสะพานข้ามกาลเวลา
คืออารมณ์แบบมีหินของสองกาลเวลาเนี่ยมันมาเชื่อมเชื่อมกันแถวๆนี้
อ๋อ ข้ามไปแบบหมอยาไปเจอหมอยา
ไม่น่าใช่แน่ๆ
<laughs>
ตรงเนี้ยพ่อเคยมาตอนที่มันยังไม่เป็นแบบนี้ก็เดินก็ลำบากแต่มาเดี๋ยวนี้โอ้โหน่าเดินมาก
คือถ้าถามว่าความประทับใจในคุณพ่อจริงๆแล้วคือด้วยความเป็นสุภาพบุรุษเราจะหยิบจะจับอะไรเขาจะแบบรีบก่อนเลยในเรื่องแบบนี้อ่าฮะเขาเขาเป็นคนแบบนี้มาตลอด
ที่พ่อประทับใจแม่เขามากนะคือเขาเป็นผู้หญิงที่ลุยมาตั้งแต่สาวๆยิ่งมาเที่ยวตอนอายุขนาดนี้นะที่พ่อได้มากับแม่เขาเนี่ยนะพ่อรู้สึกว่ามีความสุขนะที่มากับเขาแล้วเขาก็มีอะไรก็เอออกันไปตลอดทางนะคือคนอายุมากๆเนี่ยตลอดเวลาที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ต่างๆมากความละเอียดแต่ละอย่างแต่ละอย่างมันมากขึ้นนะเปล่าเปล่าเลยพอถึงเวลาเที่ยวเนี่ยวางตั้งไว้หมดเลยนะความจู้จี้ขี้บ่นไม่มีเหลือเลย มีแต่ความสนุกในการที่ไปเที่ยวเออดีเออปิดช่างมันอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเคย สายตาเป็นยังไงอาจจะเห็นแค่ที่ไกลๆแต่ฉันจะอยู่ตรงนี้ ที่เธออยากรู้ ว่ามันจะยาวนานเท่าไรถ้าเวลาผ่านไป จะเบื่อเธอไหมที่อยากรู้ จะตอบให้เธอนั้นเข้าใจ ไม่มีวันเปลี่ยนไป ให้เธอจงฟัง
มันจะมีฟอสซิลที่เนี่ยมันจะมีฟอสซิลหลายชนิดเลยเป็นฟอสซิลของแมงดาทะเลโบราณเป็นอะไรพวกเนี้ยก็เดินไปเขาชอบดูอ่ะเพราะบางทีเราอาจจะเจอบ้างก็ได้ <laughs> เอาโทรศัพท์นี่มันนั่นนะไปส่องดูส่องไปส่องมาพอแงะไปทีเอ้าไปกันไหนอีกแล้วแม่ลูกคู่นี้ <laughs> ไม่ได้สนใจเราเลยแหมรอสักหน่อยก็ไม่รอ <laughs> ประจำ
คืนนี้แม่ก็ตัดสินใจว่าแม่จะจอดรถบ้านนอน เพราะว่าทางอุทยานน่ะเขามีที่ให้รถบ้านจอด ก็ตั้งใจว่าจะพัก แล้วพอเช้าเนี่ยก็จะนั่งเรือไปเที่ยวเกาะสวัสดีค่ะ คุณพ่อเขาก็นัดเพื่อนกับนัดพี่ชาย พี่ชายแท้ๆเลย ที่แม่เห็นสีหน้าเขาอ่ะเขาก็ดีใจตามภาษาคนมีอายุที่เจอกัน <laughs> เอออะไรอย่างเงี้ย เราจะคุยกันประเด็นใหญ่ๆเนี่ยมีสองประเด็นคือสุขภาพแล้วก็ความหลังอดีตสมัยเรียนลุงตัวเนี่ยแกก็เพิ่งเป็นไอ้เส้นเลือดหัวใจตีบ อืมก็เลยถามไถ่กัน
ด้วยความที่เราต่างคนต่างก็มีหน้าที่การงานกันแหละพอไม่ได้เจอกันนานๆอ่ะก็คิดว่ายังไงยังไงเรามาถึงสตูลแล้วยังไงต้องไปหามันที่บ้านแน่มันมาหาเราก่อนเนี่ยมาถึงไม่ทันไรเลยมันรู้ว่ามามันมาเลย พอเอาปลามาด้วย <laughs> ดีใจมากๆเลยเจอเพื่อน
อย่างที่เห็นว่าไม่รู้ว่ากล้องจับ moment ทันไหมเพราะทุกอย่างเนี่ยมันจะเกิดเร็วมากนะยิ่งคนอายุเยอะเจอเพื่อนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันหรือคนสนิทหรือเพื่อนพี่และน้องของเขาเนี่ยกล้องเนี่ยตั้งไปเหอะเขาไม่สนหรอกเขาก็มาจะเอาท้ายทอยไปล้อเล่นกับคนดูบ้างไม่ได้สนใจแล้วเพราะว่าความคิดถึงมันนำคอนเทนต์มาแล้ว
อันไหนอ่ะ อันไหนหางแข็งอ่ะ
อันล่าง
อันนี้
อันเนี้ยปลาหางแข็ง
อันนี้หางแข็ง
หรือปลาขาไก่
ทำไมถึงไปเรียกขาไก่
มันมีสองชื่อ เนี่ยมันเป็นเกล็ดเห็นไหมพวกพวกปัตตานีก็จะเรียกขาไก่
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าปลาหูแข็งนี่ดื้อ
เออ
<laughs>
อ่า
ครับ
ไอตัวนี้ปลาน้ำลึก
โอนี้ มันจะมีโอดำโอลาย
แต่ไม่ใช่โอลานนี่ไหมฮะ
ใช่โอลาย
ไม่ใช่นั่นใหญ่ไปเลย
มันจะพิ้วของมันมันจับหางคุก
<laughs> ต้องกระดกไปซะหน่อยแล้วก็ใส่
ทาทาน้ำก่อน
โอเคขอบคุณ
อันนี้มัน
กระดก
ครับ
จะโอเค
ไปสักแค่นี้นะแล้วเดี๋ยวใส่น้ำผึ้ง
เฮ้ยอนามเคยกินอยู่แล้วน้ำชัยนรงค์เนี่ย
อ๋อไม่กิน
ชันนรงค์ป่ะ
ชันโลงไม่ใช่
นะ
อุงอุง
ชานะ ชอไม่อากาศนอชัน
การนอนหนูไม่ให้ชันนะไม่ใช่อ๋อ
ไม่ใช่ชันนะ ชันโลง
ชันโล
ชันโรง
ไม่ใช่ชานะ
อุงอุง
อืม
ทะเลบันหน้าไปอีกที่ไปพรุ่งนี้ไปทะเลบันกันดีกว่า
โอ้โห
เขาเรียกทะเลยุบ
ทะเลยุบ
แผ่นดินยุบ กูเดินเกือบตายอ่ะไปสำรวจทะเลบันอ่ะกูโดนหลอกอ่ะ
แต่มัน
เอ้า
ปู่มึงอ่ะ
ก็พ่อลุงนั่นแหละ
แล้วอาการที่ตัวตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ไม่ที่ไปหาหมอวันนั้นคือมันเหนื่อยไง
บอกว่าต้องไปทำ
ปกติเราขุดดินได้ปลูกต้นไม้ได้ห้าหลุมอยู่ๆเหลือสามหลุมมึงว่าไอ้
เพราะเดี๋ยวนี้คนทำ พูดตรงบอกเลยให้ไปทำที่โรงพยาบาล
เหนื่อยวะ ก็เลย ไปให้หมอมาตรวจหน่อยเลยเป็นเรื่องเลยไอ้
ใกล้บ้าน
<laughs>
หมอบอกว่าเนี่ย
อานาบอกว่าคนที่ตันแล้วทำได้ก็มี
ลองแบบ
เพียงแต่พี่ตัวแกกลัวเจ็บแก
ไม่เจ็บอ่ะถามถามเจ็บไหม
จะไปเจ็บไงหมอไม่รู้เรื่องหลับ
แล้วพอตื่นมามันก็ต้องเจ็บอยู่ดีอะ
ไม่
ไม่เจ็บ
ไม่พ่อไม่ต้องอันนี้เขาเลยพ่อนี่ก็กลัวฉีดยาเหมือนกันกลัวผ่าตัดสองคนเนี่ย
อยู่คืนเดียวหมอก็ไล่กลับบ้านแล้วค่ะเนี่ย
เขาเข้าไปถึงเขารู้เลยว่าต้องทำอะไรเขาเตรียมเส้นที่จะต้องไปเปลี่ยนเส้นที่เก่า
ไม่เจ็บ
แล้วมันเอาเส้นอะไรมา
มันเอาเส้นที่เส้นเส้นที่ขา
เส้นเราอะที่ขา
สองเชือดอะ
ไม่แต่ส่วนใหญ่เขาจะเอาเส้นที่ขาตรง
ไม่เป็นไรนิดเดียว
นิดเดียวเขาผ่านิดเดียวเขาเอาประมาณแค่นี้
นิดเดียวอ่ะเขาไม่ได้ดึงมา
พี่ตัวไปดูยีหมานนี่ของแกก็ยกหัวใจออกมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บข้างนอกเนี่ยเห็นเป็นไรไม่เห็นอ่ะนั่นแหละเส้นเขา
อ่า ผ่าอกเลยพี่ตัวผ่า
อันนั้น
ผ่าไปดูของ
อกไอ้นั้นน่ะเอาหัวใจออกมาวางข้างนอกก่อน
นั่น อันนั้นมันอ่าไหมนั่นน่ะนั่นหนัก
ไม่ มันมีเส้นพิเศษขึ้นมาเส้นหนึ่งเว้ย
เส้นอะไรครับ
มันใหญ่กว่าปกติแล้วมันมีรากฝอยเยอะ
แล้วดูชูนิ้วดิแล้วดูชูนิ้ว
ข อโทษขอโทษขอโทษ อะไรวะ
ไม่แต่เอาจริงตั้งแต่รู้จักกันมาตั้งแต่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเนี่ยเนี่ยดื้อสุดเท่าเท่าที่รู้จักคนมาแล้วมนุษย์ในโลกเนี่ย
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
หลายอย่างที่ลุงตัวหยิบให้กินตั้งแต่เด็กแล้วมันไม่อร่อยอ่ะมันมีนี่ไอ้คันคันคอเพชรสังฆาต
ธรรมดาก็ได้อันนี้จะได้แบบ
โอ้โห เหมือนอารมณ์แบบกินแล้วเป็นสมุนไพรแก้ริดสีดวงทวาร
มันคัน
แล้วคนกินจริงๆอ่ะเขาก็เอามาห่อมะขามเปียกหรือไม่ก็
น้ำว้า
กล้วยน้ำว้า
ห่อ แต่นี่บอกเฮ้ยลองดูนี่กินดีเอาหักเลยกินแล้วมันคันตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยให้กินเลยพิเรนพิเรนเนี่ย
มันก็จะได้รับรู้ไงว่าเออไอเนี่ยมันอย่างนี้
ลุงคนนี้จะได้จำได้จนตายเขาเรียก
<laughs>
แล้วแล้วไม่กินกันล่ะมาดิไปยืนถ่ายอยู่ทำไมโง่แล้ว
สำหรับการเจอกันวันแรกเหมือนปิกนิกกันนะนะข้างๆรถเนี่ย มันก็เป็นความประทับใจของแม่เพราะว่าพอเรามีอายุเนี่ยโอกาสที่มันจะเจอกันอ่ะมันยากนะไหนจะครอบครัว นะไหนจะสุขภาพมันไม่ใช่ง่ายๆกับการที่แบบเราจะเจอกันได้แบบนี้อ่ะ แม่ก็จะเก็บความประทับใจอันนี้เอาไว้
ในการเจอเพื่อนฝูงเนี่ยในวัยขนาดหกสิบขึ้นไปแล้วมันเป็นการเจอที่ถ้าเรามองถึงอนาคตเราจะไม่รู้เจอกันอีกเมื่อไหร่อีกนะจะได้เจอหรือเปล่าด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มาเจอแล้วต้องอยู่ด้วยกันเนี่ยต้องพบกันต้องกินข้าวด้วยกันอะไรด้วยกันให้ได้นานที่สุดมากที่สุดก่อนที่เราจะแยกย้ายกันกลับเอง
รู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องพูดไปเหมือนจะเศร้าแต่จริงๆมันไม่ได้เศร้าเพราะว่ามันเป็นเรื่องเงื่อนไขของกาลเวลาจะมีเพื่อนของพ่อที่สนิทสนิทเนี่ยแล้วเหมือนเขาเป็นมะเร็งอะไรไม่รู้แต่มันลงขาแล้วแบบเหมือนร่างกายไม่ไม่ย่อยอะไรแล้วอ่ะเหมือนอาหารที่ต้องกินเข้าไปหรือน้ำคงน้ำเกลือแม่งไปลงขาแล้วเหมือนเครื่องในแม่งคงพังหมด น้อยครั้งมากนะที่เห็นแบบพ่อน้ำตาหยดอ่ะเออพ่อเขายืนเกาะเตียงคุยกันเรื่องทั่วไปคือบทสนทนาสนุกนะ แต่ว่าจริงๆแม่งไม่น่าสนุกอ่ะเออพี่ก็เลยคิดว่าพอพอเขาผ่านประสบการณ์อะไรแบบนี้มาบ้างทั้งพ่อและแม่เขาคงอยากทำทุกการพบเจอให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ย
พ่ออากาศมันไม่เป็นใจเลยอ่ะ
ฮะ
อากาศมันไม่เป็นใจเราเลยอ่ะ
ไม่ใช่
<laughs> คือตามโปรแกรมวันนี้เราจะต้องลงเรือ แล้วก็ไปเที่ยวปราสาทหินพันยอด จะไปถ่ายให้ดูว่ามันสวยงามแค่ไหน แต่ว่าอากาศมันไม่เป็นใจตั้งแต่เมื่อคืน เมื่อคืนแบบฝนตกหนักมาก
โอ้ยตกหนักมาก
เสียงแบบโอ้ยน่ากลัว เช้าก็ปล่อยๆครึ้มๆ
นั่งลุ้นตั้งแต่ เฮ้ยแดดออกยังเฮ้ยฝนซาแล้วลงเม็ดไปปล่อยแล้วเดี๋ยวไปได้ไปนะลองไปท่าเรือกันเลยดีกว่า
เป็นไง
โอ้โหพี่ใจมีคำเดียวเลยคือไม่เห็นต้องคิดมากเลย มาวันหลัง โอ้โห
<laughs> ใช่ไม่ต้องคิดมาก
ตัวครับถ้าทรงนี้ออกได้ไหม
ออกกันได้แต่รับได้มั้ง
<laughs>
วันนี้ฟ้าฝนไม่เป็น
ไม่ไม่เป็นใจ
ไม่เป็นไร
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็เป็นช่วงเวลาของแบบฤดูกาลอะไรด้วยแล้วก็มันธรรมชาตินะมันบางทีมันกำหนดไม่ได้
ไม่เป็นไรค่ะ ใช่
คือพี่ว่าอย่างนี้เว้ยถ้าคนคน roadtrip อ่ะ อืมเขาน่าจะพร้อมรับความความเสี่ยงเรื่องนี้อยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างวันนี้เราเดินทางในช่วงถ้าภาคใต้นี่ก็ถือว่าเป็นช่วงมรสุมโชคดีแค่ไหนแล้วที่ออกกันมาตั้งกี่วัน เพิ่งมาเจอ สิ่งที่มันผิด plan ที่สุดก็คือวันนี้ยับเยินเหมือนกันนะซึ่งเมื่อวาน dialogue อนำก็ดีมากตอนที่เจอเพจตรงที่เราปิ้งปลากันก็โอ้ยปล่อยให้ตกเยอะๆแบบนี้แบบนี้เลยคืนนี้ปล่อยไปเลยพรุ่งนี้ฟ้าเปิด ลูกทะเลอ่าลูกทะเล
ก็เลยตัดสินใจเข้าเมือง เพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วพี่ว่าน่ะเขาจะต้องเดินทางกลับวันนี้ ก็เลยคิดว่าพาเขาเข้าเมืองดีกว่า ก็ไปรำลึกถึงตอนสมัยเข้ามาตอนเด็กๆ อ่า ร้านไอติมที่เขาเคยมาทาน แล้วก็สวนสาธารณะ อ่า
ผมมาที่นี่เนี่ย
ตอนอายุเท่าไหร่
ไม่น่าเชื่อว่าตอนอายุเจ็ดขวบ แล้วมันไม่มีอะไรให้เล่นที่บ้าน
ปหนึ่ง
ก็มาทุกวันโอ้โหอุดมสมบูรณ์เช่นเคย
เจริญขึ้นเยอะ
สวยงามสวยงามครับ
เขาก็มาออกกำลังกายเหมือนสวนสาธารณะ
ใช่ใช่เดี๋ยววิ่งแข่งกับลิง
มาวิ่ง
แล้วก็ตรงนี้ต้องระวังเรื่องอุปกรณ์นิดนะครับ เพราะว่าแก๊งเขาจะมีแก๊งเราอยู่ลิสแหม
มันหักหมดเลยกระจกรถอะไรตะกร้ามันเขย่าอย่างเงี้ย
ใช่
กุญแจเสียบทิ้งไว้มันเอาไปเลย ไม่ได้เลย
<laughs> ที่พลาดไม่ได้ในการเข้ามาที่สตูลเนี่ยก็คือร้านไอศครีมซึ่งมีอายุร้อยกว่าปี ซึ่งพี่ว่านเขาเคยทานตอนเด็กๆแหละ หนึ่งในสิบของร้านอาหารร้อยปี โอ้
ร้อยปี อ๋อ นี่ไง since หนึ่งเก้าห้าสองนะ
อ่าเห็นไหม
อ่า
โอ้ย
ครับ
ด้วยครับ
งั้นผมวานิลาข้าวโพดดีกว่า กินตามปู่ดีกว่า
เมื่อก่อนเนี่ยตอนผมเด็กๆเลยนะมาเกิดมาเห็นเลยเนี่ยคือเขาดังรวมมิตรน้ำแข็งขูดอ่ะ
ครับ
อ๋อ น้ำแข็งใส
น้ำแข็งใสแบบรวมมิตรแล้วก็ใส่
รวมมิตรแล้วก็ใส่น้ำแข็งใส
ใช่
คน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 
ขนมก็เรียกว่าขนมนานๆเจอกันที
นานๆเจอกันดิ
รวมมิตร
รวม
อืม โหอร่อยจริง อร่อยมากอ่ะ ให้ชิมไอติมก่อน บ้า อ่ะแล้วแยกกัน
แยกกัน อืม
บ้า
แล้วก็รวมกันเลย กำหนึ่ง
โอ้โห
หมด
อร่อย
อร่อยจริง
อร่อยจริง
แบบรู้สึกว่าเขามีความสุขในการที่เขามากับพ่อกับแม่เที่ยวนี้และได้ได้ไปสัมผัสพื้นที่ที่เขาเคยมาตอนเด็กๆแล้วก็ได้ทานขนมที่เขาทานตอนเด็กๆแล้วได้เจอลุงลุงตัวที่ เขารักมากกับลุงตัว เขามีความสุขมากสายตาเขานี่แบบโอ้โห
คือถ้าถ้าเราถามแบบรวมๆของคนที่เดินทางมาด้วยกันนะอย่างทีมด้วยพี่ด้วยอะไรเงี้ย เราน่าจะได้กลิ่นบางอย่างของของความสุข คงเหนื่อยล้ากันแหละแต่ว่าพี่โคว่ามันคงได้สัมผัสแบบ มวลเล็กๆบางอย่างที่มันหมุนรอบกองถ่ายของว่าเราอยู่ว่ามันมีมันมีการเดินทางที่มีความสุข พี่ว่าทริปนี้ เจ็ดแปด วันที่ที่เกิดขึ้นเนี่ย น่าจะเป็น เจ็ดแปด วันของการ เปิดโปรเจกต์ที่ดีเขาคงอยากทำอะไรแบบนี้อีกแหละเพราะว่ามันเหมือนมันได้เคลื่อนไหว ชีวิตของเขาด้วยแล้วก็ยิ่งได้มาเจอความสัมพันธ์ที่เขาคิดถึงด้วยได้ออกเดินทางด้วยกันไปในแบบถนนแปลกๆท้องฟ้าใหม่ๆเออระหว่างทางใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็ระหว่างทางที่ว่าเนี่ยยังได้แวะเจอคนที่ไม่รู้จะหาโอกาสไปเจอตอนไหนได้ด้วย
ลูกกลับก่อนไปทำงาน
ต้องกลับก่อนครับจำเป็นต้องกลับครับอยากอยู่ไปเที่ยวบ้านลงตัวต่อสักวันสองวันแต่ว่าพรุ่งนี้สองงาน
เข้าใจ
จำเป็นต้องกลับ
แม่อยู่ต่ออีกสักเดือนหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอเหมอไม่นัดบ้างเหรอ
<laughs> ไม่มี
จริงเหรอ
จริง
เมื่อกี้ได้ยินเสียงโทรศัพท์
อ่า
อะไรนะ
ไปเที่ยวต่อ
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ไปเที่ยวเวียดนามอ๋อหมอเหมอไม่สนใจแล้ว
ไม่สนใจ
ได้เลยครับเจอกันที่บ้านขับรถ
อ่าโอเค
โอเค
ดีๆครับ enjoy
โอเคโชคดีลูก
โอเค
อืม อืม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 เดินทางปลอดภัยครับ
นี่แหละ
ครับผมถึงแล้วบอก
ครับ
กว่าจะลากันได้
ครับ
โอเค
<laughs>
ลูกเดินทางโดยสวัสดิภาพเดินทางโดยสวัสดิภาพทำไมต้องบองวยาด้วย
ปลอดภัย
ถ้าบองมาเช่มันจะอยู่แถววัดเสมียนถ้าถ้าบองโวยะก็ปลอดภัยดี
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ
สวัสดีครับ
สวัสดี
เคโชค
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ดีลูก
enjoy ครับ enjoy ครับ
ครับ
รักกันมาตั้งนานอยู่ๆจะถามขึ้นมาทำไมว่าฉันจะรักเธอจน เมื่อไหร โอ้ ฉันรักเธอคนเดียวเป็นอย่างนี้ไม่มีใครๆมาทำให้ใจ หวั่นไหว
การได้ทำรายการนี้ การได้ออกทริปมาเที่ยวแบบนี้คือไม่จำเป็นนะที่จะต้องแบบเฮ้ยฉันไม่มีรถบ้าน ฉันไปเที่ยวไม่ได้แต่แม่แบบอยากให้วัยเกษียณผู้สูงอายุ แม่อยากให้แบบไปเที่ยวบ้างอาจจะทริปสั้นๆ แล้วยิ่งเราไปกับคนที่รู้ใจอ่ะเราไม่ต้องรอลูกหลานก็ได้อ่ะ เพราะว่าบางครั้งอ่ะเขาก็มีภาระของเขาอ่ะใช่ป่ะหรือว่าเรามีคู่ชีวิตอยู่เนี่ยเราก็ไปด้วยกันมันจะมีพลังมากขึ้นอ่ะ
ถ้ามีแรงหรือมีกำลังที่จะไปก็รีบไปเนี่ยไปเที่ยวเนี่ยไปใช้ชีวิตแบบนี้ สบายๆไม่ต้องเร่งรีบมันได้เหมือนกับเป็นการ ชาร์จแบตเตอรี่ให้ตัวเอง และที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราได้ใช้เวลากับคนที่เรารักมาตลอดชีวิตเนี่ยมันเป็นยังไง มันมันได้เอื้ออาทรช่วยเหลือกันดูแลกันจูงมือนิดเห็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะอะไรเนี่ยมัน เราก็มีความสุขอะ
ที่เธออยากรู้ ว่ามันจะยาวนานเท่าไรถ้าเวลาผ่านไป จะเบื่อเธอไหมที่อยากรู้ จะตอบให้เธอนั้นเข้าใจไม่มีวันเปลี่ยนไป ให้เธอจงฟัง
พี่ว่านอ่ะเขาไลน์มาถามแม่ตั้งแต่วันแรกเขาถามว่าเป็นยังไงบ้างครับ โอเคไหม เขาบอกว่าเขาจะเอารายการนี้เก็บไว้ ในวันที่แม่กับพ่อไม่อยู่ เชื่อไหมว่าแม่แบบ อ่านแล้วแม่น้ำตาไหลอ่ะ มันก็คือความตั้งใจของเขาอ่ะ ตั้งแต่ลูกชายตั้งแต่ทีมงานก็ขอบคุณทุกๆคนนะ ขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองนะคะสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอบคุณคนดูด้วยค่ะแล้วยังไงแล้วเราจะเจอกัน ใน ภาคต่อไปว่าจะไปที่ไหนบ้างขอบคุณมากค่ะ อ่าสุดท้ายแม่ก็ขอบคุณคุณพ่อนะครับ ที่เราได้มาเที่ยวร่วมกัน แต่พ่ออย่ารีบ ไปไหนก่อนนะเออพ่อจะต้องไปเที่ยวกับแม่นานๆเลยนะคะพ่อ ดูแลตัวเองอย่าดื้อมากนะแล้วเราก็จะได้ไปเที่ยวกันนานๆต่อไปครับ
ก็ขอบคุณมากนะที่ไม่บ่นมากทริปนี้ <laughs> แล้วก็ มองข้ามความผิดพลาดที่พ่อทำไปบางทีเนี่ยมันมันผิดนู่นผิดนี่นี่อะไรเขาก็ไม่เที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่ดีมากๆเลยนะ ไม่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 บ่นไม่อะไรเลยนะแล้วก็ เห็นรอยยิ้มตลอดทางอ่ะ แบบมีความสุขมากๆ <laughs> สุดยอด
บอกเอาไว้ฉันไม่เคยเปลี่ยนไป แม้ว่าเธอจะแก่กว่านี้ จะเหี่ยวกว่านี้จะงอมกว่านี้สักเท่าไร ผมเธอจะงอกจะขาวเขียวขาวแทบไม่ไหว ยังไง ก็รักเธอแย่แก่ ผมของเธอจะงอกจะขาว ไม่เป็นไร ก็รักเธอแย่แก่ บอกเอาไว้ วันนั้นฉันก็แก่
หลังจากนี้นะพ่อจะเดินทางกลับแล้วนะ แต่กล้องนะอย่ามายุ่ง อย่ามาถ่ายถ้าจะถ่ายทริปหน้า แล้วเจอกันทริปนี้พ่อขอไปกันสองคนกับแม่สวีทเวนแหวว <laughs>